ให้หนุ่มๆแบกกันนะ
มีไอจีป่ะครับส่ง
นะ
ไอจีมาให้หน่อยเดี๋ยวจะแอดไป
อันนะ มีขอไอจีด้วยหนูนาเขินหนูนาจะให้ดีไหมอ่ะ หนูนาจะให้ดีไหมคะ
รู้ว่าเราไม่ได้แบกหนูนาแล้ว ว่าหนูนาแบกเราไอ้เหี้ย
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ID หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น Line ID @reload game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
บอก
สวัสดีครับทุกคนเฮ้ย
คนที่ความรัก
ใครร้องเพลงเนี่ย อารมณ์ดีจากไหนเนี่ย
มาวางฉัน
สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นหนูนานะครับผม
เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขา
จะหยุดร้องได้ยังครับ
อันแน่
ขอชุดหน่อยครับ ขอชุดหน่อยครับ
ต้องถอดใช่ไหม เอ้ยใส่ชุดเดียว
ขอบใจนะ
ดู
ดีไหม
ดูเขาอ่ะขอแลกชุดกูแล้วให้กูใส่ชุดใส่ชุด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้หนูนาหน่อยนะ
หนู นาพูดไม่ได้เหรอคะหรือว่า
หนูนาพูดไม่ได้ค่ะ
หนูนาบอกนะ
หรือว่าเขาเล่นวะ
หนูนาบอกนะ
มันทำงานอยู่
หนูทำงานอยู่ค่ะ
ไอ้ต้นติดตามเขาด้วยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ไปลงนู่นอีกไอ้สัตว์อ๋อหนูทำงานอยู่ค่ะ
ตามแล้วตาม
ใช่แล้ว
แอบเล่นเฉย
แอบหัวหน้าเล่นค่ะ พาหนูกินไก่ด้วยนะ โอเคปะ
พาหนูกินไก่ด้วยนะคะ หนูอยู่ไหนคะเดี๋ยวสั่ง KFC ให้กินเลย
เอ้ย ใจดีจังป่าปะเนี่ย
ง่ายว่าง่ายกว่า
เออก็ว่าง่ายกว่าเยอะ
ฟรีนะ ต้องฟรีนะคะ
ฟรีนะ
หนูนาถึงจะกิน
โอ้ฟรีทั้งชีวิตเลยค่ะ
อ๋อนะฟรีทั้งชีวิตก็มา
นี่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่จังหวัดไหนคะ
ร้ายกาจ
รายกา
อื
ร
อยากมาหาหนูนาก็ไม่บอกกรุงเทพละกันกรุงเทพละกัน
อยู่กรุงเทพอยู่อำเภออะไรคะกรุงเทพ
มาหาปะล่ะคะ ถามไม่ยั้งเลยอ่ะถามไม่ยั้งเลยอะครับ
โอ้เขตเหรอ
รัชดาละกันค่ะ
เอออยู่แถวรัชดา
มาปะล่ะคะ
เออ
เฮ้ย
เออ
ไซดอนดิ
ผมนี่ทำงานแถวรัชดาเลยครับ
เฮ้ยบังเอิญจัดอ่ะ อย่างนี้ต้องมาหาหนูนาแล้วแหละค่ะ
ผมทำงาน ผมทำงานอยู่ตรง
บอกเลย มาหาเราไหมอ่ะ มาหาเราไหมอ่ะ
มาหาเราเขาว่ามาหาเราไหม
<laughs> อ่อยอ่อยจัด อ่อยจัดจัด
ไปเดี๋ยวครับ
ผมทำงานอยู่ตรงตึก CW Tower ฮะรู้จักปะ
DW ที่ไหนวะ <laughs> ที่ไหนครับเนี่ยไม่รู้จักอ่ะ ไม่รู้จักค่ะ
ตรงแยกตรงเดอะสตรีทอะ
ขอโลหน่อยเราต้องขอโลขอโล <laughs> เนียน เนียนขอโลหน่อย
โลโลหน่อย เออโลละ300ฮะที่บ้าน
นะ นะยังจะมาเล่นมุก แต่หนูนาหลัก300นะสนใจเปล่าหนูนาหลัก300นะ
เดอะสตรีทรู้จักเดอะสตรีทป่ะ เดอะสตรีทรัชดา
The Street หรอ อ๋อเนียนรู้จักแล้วกันนะเนียนรู้จักที่จริงไม่รู้จักอะ <laughs> ไม่รู้อะ แล้วเนียนรู้จัก
นั่นแหละเราอยู่นั่นแหละ
อืม บังเอิญจังบังเอิญจังเลย อะไรจะเป็นพรหมลิขิตเช่นนี้
บังเอิญจัง
เราจะมาให้หนุ่มๆแบกกันนะ
มีไอจีป่ะครับส่ง
นะ
ไอจีมาให้หน่อยเดี๋ยวจะแอดไป
อันนะ มีขอไอจีด้วยหนูนาเขินหนูนาจะให้ดีไหมอ่ะ หนูนาจะให้ดีไหมคะ เราไม่ง่ายนะ <laughs> บอกไว้ก่อน
เราไม่ง่ายนะ ผมขอแค่ไอจีครับโทษที
อืมก็นั่นแหละ มันจะรวดเร็วทันใจอะไรขนาดนี้
ไอ้เหี้ยไม่เคยแม่นเลยสัตว์กับการที่ไม่มีสโคป
ท่องพาแชมป์ก่อนนะบอกเลย ถึงหนูจะให้ถึงหนูจะให้ไม่ใช่ผมนะฮะ
เหี้ยสุดที่หาย อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
<laughs>
ต้องพาแชมป์ก่อนถึงจะให้
ใช่เลยค่ะ
เราไปเล่นโหมดยุโรปกันไหมฮะเดี๋ยวพาแชมป์
<laughs> ไปหมดยุโรปเลยเหรอ
เฮ้เราจะได้ไอจีไหมนะ
<laughs> มีอะไรให้หนูนำไหมอ่ะ มีขอไอจีด้วยอื้อหือ
เดี๋ยวไปดูรถสีให้เพื่อนๆก่อน
อ่อนๆหน่อยอ่อนๆหน่อย
จะได้ไปด้วยกัน
ไม่มีอะไรเลยอืม
มีอะไรให้หนูไหมไม่มีอะไรเลย
<laughs>
มีอะไรให้ไหมเดี๋ยวไปฟาร์มเดี๋ยวหาที่ฟาร์มก่อนจ้ะแป๊บนึง
โอเคค่ะ
ที่มีสกาแอลกับ M4 เอง
เอา <laughs> โดนชน
รถครับ
กูวิ่งไม่มียาอยู่
<laughs> ชนเลย
อัพเลือดก่อน
ไม่ได้ตั้งใจหนูไม่ได้ตั้งใจเลย
เราขับผ่าไปเลยไหม
หนูนาชนเต็มๆเลย เขาไม่เห็นเลยว่ามันไปไม่ได้
ขอโทษค่ะ
เขาบอกเขาขอโทษไม่เห็นไหมล่ะ
ขอโทษนะคะหนูไม่ตั้งใจค่ะบอกเลยที่จริง
ขอโทษค่ะ
เต็มลำเลย
หนูโคตรเจตนาเลยค่ะ
เฮ้ยวงเปลี่ยนแล้วว่ะ
หนูตั้งใจชนจริงๆแหละค่ะจริงๆแล้วอะ เพื่อความมันนะครับผม
มาแถวนี้ก่อนก็ได้ มักส้มมักส้มมักส้ม
เอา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 ตัดหน้า
ปาดหน้าผมอีก
ขอโทษอีกแล้วนะคะหนูผิดไปแล้วหนูผิดไปแล้วจริงๆเอาอีกสักรอบก็ได้ปาดหน้าอีกสัก
เฮ้ยน้ำมันหมดตัด วนกลับมารับกูก่อน
ไอ้เหี้ยน้ำ
ชนเลย
มันก็จะหมดมึงรู้ยัง
เนี่ยฟาร์มบ้านเนี่ย
เออเอาลูกเอา
เอาเข้าไป อืม
หนูนาเกมยิงปืนหนู
หนูนาชอบขับรถค่ะ
ไม่ใช่เกมขับรถ
หนูนาชอบขึ้น
แม่ขับเล่นไม่พักเลย
ชอบขึ้นรถค่ะหนูนาชอบขึ้นรถค่ะ
หนูชอบขึ้นรถหนูมาขึ้นรถพี่ไหม
เอ้ยหนูจะขึ้นรถพี่ไหมเฮ้ยหนูอยากขึ้นนะคะ ขึ้นสิคะ จังหวะนี้รออะไรแล้ว
ปกติขึ้นบ่อยไหม
บ่อยค่ะ หนูชอบขึ้นค่ะ
บ่อยหนูชอบขึ้นโอเค
ขึ้นรถนะคะขึ้นรถนะอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะบอกเลย
เขา หมายความมันเดียวกูเนาะมึงว่าไงแชมป์
ปกติขึ้นนานไหมไม่นาน
ก็เท่าไหร่ดีอ่ะ
แต่เรื่องมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วกันนะคะ2-3 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ก็2-3 ชั่วโมง
<laughs> พี่ไหวไหมคะ
งั้นคงไม่ได้ขึ้นพี่แล้วแหละพี่คงขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นพี่เลยเหรอโอ้โหทำไมอ่ะ
ก็เสียงเลย
2-3 ชั่วโมงเองหมายถึงอะไรกันครับเนี่ย
หมายถึงรายการหมายถึง
ขึ้นรถนะดิ
15 นาทีไงพี่
อ๋อพี่ 15อ๋อพี่15
เมารถ
นาทีก็เมารถแล้วอ๋อ
พี่อยู่บนในนี่นานไม่ได้ ไม่คงคิดว่าทีมประเทศนะขับรถมาคนละคัน
เออเนี่ยโอลีชัดๆนะคะบอกเลย ระดับเทพระดับเทพกันอะ โอ้ย
ใจเย็นหนูนา
โอ้ยเลย
หนูนาพุ่งไปไหนแล้วน่ะหนูนาใจเย็น
โอ้ยดูนะขอโทษดูนะเลย
อะไรแวบๆผ่านหน้าไปเมื่อกี้
เครื่องมันแรงอ่ะลูกเครื่องมันแรงบอกก่อน
แล้วขับรถคนแรงเลย
เลยค่ะเลยค่ะ
เร็ว
อย่างชอบเลย
ไม่ได้ยินเสียงรถว่ะรถหนูนานั่นแหละ
หนูนาเป็นนักขับรถนะรู้จักไหมอ่ะ Baby Driver
ไปบ้านหน้าป่ะ
เดี๋ยวรอดูวงก่อนหนูนาแล้วเดี๋ยวค่อยไปทีเดียว
จ้า เฮ้ยรถใครอ่ะ
เออมีรถอยู่
มีรถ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 
มีรถเหรอ
ขึ้นมาดิขึ้นมาทางนี้ดิ
รถเรานี้เพียบเลยนะ
เซ็งมากเลย
หนูนาเตรียมพร้อมคิวแล้วเนี่ยหนูนาไม่ได้คิวเลยนะคะให้หนูนาได้คิวมั้งสิ
เฮ้ย
ใครยิงอะไรเนี่ย
ได้เลยจะสเปรย์ก็บอก
ฝ่าแสง <laughs> แกล้งเพื่อนแล้วไม่ได้ทำ
เอ้าแล้วใครปาระเบิดเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยโดนด่าเลย หนูนาหนูนาทำอย่างงี้กับเพื่อนไม่ได้นะบอกเลยหนูนา
ไปไหนแล้ววะ
โดนด่าเฉย
มันมีรถอยู่ในบ้านนั้นคันหนึ่งด้วยไหนเหี้ย
โอ้ย ผมแก่งแล้วผมเล่นไม่ได้แล้ว เออ เฮ้ย เสียงอะไรบุ๊บวับ วิบวับวุบวับนั่นไงรถ ไปไหนหนูนายิงก่อนมานี่ โอ้ไปแล้ว ไม่นะ
เราไปชนบ้านนั้นเลยปะล่ะ
กูเอาได้
ขับรถแม่ง
แหมมาอย่างไวเลยนะ
<laughs> อะไร
ขับรถแม่ง4 คันไปชนเลยเปล่า
แค่มาหยิบของแค่นี้เอง
ใครไม่มีกระเป๋าสามบ้างอะ
ดูเพื่อนให้หมด
เอาแล้วใครเอาM4ผมไปอ่ะ
หนูหนาไม่ได้เอานะ
รถมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยรถเหรอ เฮ้ยรถจริง เอานะเพื่อน หนูนะเราต้องช่วยแล้วจังหวะนี้เอ้าเพื่อนล่วงเฉยครับ
หลังหินนะหลังหินนะหลังหินนะ
หนูนาไม่เห็นนะคะเอาระเบิดไฟไปกินโดนเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเคค่ะหมดค่ะ
หนูนาชุบหน่อย
เดี๋ยวนะชุบหน่อย ไม่ชุบหรอกไม่ชุบหรอกเราอ่ะ
ใครมี
ต้องแบกเราดิ
วะ
บ้านนั้นมัน
มี บ้างอะ
เอ๊ะเอ๊ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กระโดดล่วงไปกระโดดล่วงเอากระโดดล่วง <laughs> โอ้ยล่วงเฉยผมไม่ได้คิวเลย หนูนะไม่ได้คิวเลยนะคะเขากระโดดรีบกระโดดลงมาแล้วก็น็อกนะเมื่อกี้ คือมันขึ้นว่าน็อกอ่ะ
มันไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
น่าจะเหลือหนึ่ง
วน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  ไอ้
ระเบิดน้ำร่องไปก่อนนะ
ควันก่อน
นั่นใครน่ะนั่นใครน่ะ นอนทำอะไรครับ นอนทำอะไรคะหมดค่ะแต่มันแค่น็อกนะจริงๆแล้วน่าจะมีเพื่อนอยู่นะ
มีตัวเดียวเหรอหนูนา
หนูเร็วที่ไหนล่ะคะทั้งสาม
มาเต็มลำอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
อยู่นะของหมดเลย
มีสองดิเพราะว่ามันมาแล้วมันก็ยิงอ่ะ
ไม่
สงสัยเขาจะได้ไอจีหนูนาแล้วมั้งเนี่ย
หมดยังไงหนูนา
หมดแล้วค่ะ นี่ไงตอบแบบนี้
รู้ว่าเราไม่ได้แบกหนูนาแล้ว ว่าหนูนาแบกเราเนี่ย รถใครหนูนา
แล้วหนูนาเอง
เปล่า
โอ้ยวง
ไอ้เหี้ยกู เปลี่ยนกระสุนโคตรช้า
AW ก็น่าเล่นว่ะเล่น AW ดีกว่า
เร็วๆ
อยากไปบูแล้วค่ะ
กูว่าหนูนาจะชวนเข้าวงละ
<laughs> คนนี้รู้จริง คนนี้รู้จริงนะฮะ
ไปก่อนเลย
จอดนี่แหละหนูนาจอดนี่แหละ เอ้ยมีคนอยู่ตรง airdrop ว่ะ
ไหนไหนไอ้ดอกไหนไอ้ดอกล่ะคะ
airdrop
เออ มีคนเหรอ ไม่เห็นมีนะ
ระวังนะหนูนา
โอเคค่ะ
airdrop ตรงกูนะ
เออมีบ่ไม่รู้ตะกี้กูเห็นแบบ
ไม่มีหนูนาก็เก็บสิจะเหลือเหรอ
ไม่มีหนูนาชนแล้ว
ใครวะ
รถปะ อุ้ย
อยู่บนตึกกันหนูนา
เย้
บนตึกบนตึกบนตึก เฮียหนูนาโคตรเก่งเลยว่ะ
เขาเฮ้ยมีรถมามีรถมา
เฮ้ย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 ไหนรถไหนรถ
รถตีน
ไหนรถครับ
รถคันเมื่อกี้เปล่าวะ
หนูนาเริ่มเวียนหัวแล้วนะบอกเลย
เหี้ย
จอดตรงนี้ดีกว่าไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูเล่น
เฮ้ยรถจริงรถจริงค่ะรถจริง ไม่นะ เอ้ยเอ้ยมานี่มานี่มาให้หนูนายิงมาให้หนูนาล่วงค่ะ ไปเอาดิเอาดิโอ้โหเก็บหมดค่ะหนูนาเก็บหมดค่ะ กระโดดมาไม่ดูนะเรา
ไอ้เหี้ยกูเกือบตายไอ้สัตว์
หนูนาก็เกือบตายเหมือนกัน
หนูนาไม่เก็บหมดเลยนี่ฆ่ากี่ตัวแล้วหนูนา
กี่ตัวดีเนาะ100 ตัวแล้วกันโอ้นิ่มๆ100ตัวทั้ง
ฆ่าไป100 ตัวแล้วอ่ะ
โดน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 กูโดนกูโดน
บนตึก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 
ตรงไหนเนี่ยจิ๊กซอว์เหรอ ไม่ใช่นะ อุ้ย
โดนเรียบร้อย
โอ้ไม่นะ
เยี่ยมทอดเลย
มึงเคาะจากบนตึกนู่น ต้นคาน
ไปช่วยเลยไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อนเร็ว
มีควันนะ มองไม่เห็น
โอ้ไม่นะเบอร์สี่
ตรงไหนวะ
เหลือ2ตัวค่ะน่าจะอยู่จิ๊กซอว์หมด2ตัวนะ
เดี๋ยวจะอ้อมขวานะหนูนาดูนี่ไว้นะ
ไม่ค่ะหนูนาไม่ดูค่ะหนูนาจะเข้าอย่างเดียวหนูจะใส่เข้าค่ะ หนูนาจะไม่อยู่เฉย
ที่ต้นมีควันเปล่า
ไอ้ต้นตายไปแล้ว
เขาเอียงคอมองหนูนาค่ะ
แสดงว่าเหลือมันตัวเดียวนี่หว่า
สองตัวเหลือสองตัวเอง
แม่มันอยู่สองตัวเลย
ขับรถเขาซะก่อนนะ เดี๋ยวเขาขับรถมา เขาอยู่ในวงอู้โอ้โหหน้าสั่นเลยค่ะ
อ๋อ
หน้าสั่นเลย กล้ายิงอยู่นานได้ไงฮะเดี๋ยวเอาโดนเอาคืนเดี๋ยวโดนเอาคืนหรอกผมบอกเลย
ยิงมันได้ไหมหน้าต่าง
มันอยู่ไหน
หน้าต่างขวาบน บนสุด
มาดิค่ะมาดิค่ะโดดมาไม่ดู มาตาเรือยังต้องโดนอย่างนี้ต้องโดนค่ะยังเด็กตัวนึงอ้าว ฮัลโหล เริ่มไม่เฟ้นไม่เฟ้นลงไปต่อหน้าต่อตานูนาเลย
ต้องชุบก็ได้
ชุบดิไม่ต้องชุบได้ไงเดี๋ยวมันช่วยเองอ้าวไหน
โ
โอเคหมดค่ะ โอ้โห
อ้าวได้ไอจีแล้วดิ
ได้จริง <laughs> อุ้ยลืมตัวเลยอ่ะ
เขาเล่นอยู่ของเขาคนเดียว มึงดูค่า10 ตัวไอ้
ไม่เกี่ยว
ให้ดีไหมโนให้ดีไหมโน
ได้กินไก่
เขาทำงานในไหนวะการีน่าหรือว่า ทำงาน
ทำงานการีน่าอีสปอร์ตก็มาค่ะ
เริ่มอยากรู้
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่กับหนูนาคลิปหน้านะคะ